อุ้ยแต่น้องก็โดดแบบ กระโดดพร้อมกันอ่ะ
โดดพร้อมกันอ่ะ
เฮ้ <laughs> บทร้องสร้อย
ไม่ใช่ที่ Music Hall ไม่ใช่ที่อินจิกาโย
ใช่งงมาก
แต่เป็นที่
M Countdown งงมาก
M Countdown
Hey girl. Make 'em whistle like a missile. Bomb, bomb.
สวัสดีจ้า
안 녕하세요
เยาวเซโย เจอกันอีกรอบแล้วสำหรับติ่งหลังรถนะครับ
안녕하 세 요
วันนี้เรามากัน2คนเช่นเคยนะ เพราะว่าเบ็ดติดภารกิจด่วนสำคัญมากจริงๆ ช่วงนี้แบบงานเยอะ ก็เลยยังมาร่วมกับเราไม่ได้นะครับ
นะจ๊ะ
วันนี้ถือว่าเป็นวันที่สำคัญมาก เพราะว่าเราเฝ้ารอมาอย่างยาวนานเนาะสำหรับ stage แรกของน้องๆ TREASURE
นะจ๊ะตอนแรกไม่ใช่ที่ Music Hall ไม่ใช่ที่อินจิกาโยแต่เป็นที่
ใช่งงมาก M Countdown งงมาก
M Countdown หลังจากที่เรามี stage น้องๆดูแค่2วันก็คือเสาร์กับอาทิตย์วันนี้ก็มาเพิ่มวันพฤหัสอีกวันหนึ่งนั่นเองนะจ๊ะ
ใช่ ซึ่งเป็น stage แรกๆแล้วก็งงมากที่แบบ มันญาติดีกันตอนไหนก็ยังไม่รู้
ก็น่าอาจจะตั้งแต่
มาม่า
ไปขอถ้วยที่ลูกี้ที่มาม่ามานั่นเองนะจ๊ะ
ใช่ พอน้องขึ้น stage รอบเนี้ยน้องๆขึ้น2เพลงเนาะ
เป็นครั้งแรกหลังจากที่ comeback เพราะว่ากับเดบิวต์เพราะว่าโปรโมทแค่เพลงเดียวนะจ๊ะ Mnet บอกให้เอาไปเลยค่ะไทม์ไลน์
2เพลงไปเลย
เอาไปเลย 2เพลง
เก๋ๆ
เก๋ๆ stage แรกของน้อง
<laughs> ก็คือ My TREASURE แล้วก็ Going Crazy นั่นเอง
Going Crazy นั่นเองนะจ๊ะ
เราอาจจะเคยเห็น Going Crazy หลายหลายเวอร์ชันแล้วก่อนหน้านี้ไป แต่นี้เราจะมาดูเวอร์ชันที่เป็นขึ้น stage จริงๆใช่
ฝันที่ไม่คาดฝัน ก็คือเราจะได้เห็นในรายการเพลงนะจ๊ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราเริ่มไปดูของ Going Crazy กันก่อนละกันนะจ๊ะ เป็น Comeback Stage เนาะ stage แรกที่ M Countdown
ดีมากเลยอ่ะ
ยัง
The first step.
First Step จริงๆก็คือเป็นตั้งแต่
เด็กเดิน
หัดวิ่งอะไรอย่างนี้
เป็นก้าวแรก
Greatness requires a first step.
เสียง เยดำใช่ไหมภาษาอังกฤษ
We took first steps toward our journey.
การผจญภัยของเรานะจ๊ะ ลูกรัก Mnet นะจ๊ะ
เอา
มาทั้งเป็นทั้ง สคริปต์รายการมาเลย
งอขั้นสุดแหละเอาจริง
First steps to the world.
ดูแล้วจ้ะ ตั้งแต่รายการตั้งแต่
Our little steps
งานประกาศรางวัล
bring about
ขนมาหมดเลยจ้ะ
เป็นดาวตก
เป็นดาวตก เป็นผีบุ้งใต้
the treasure effect.
ดีงาม ชอบ in-ear แบบ
<laughs> มี <laughs> เราจะโบกแท่งไฟ
โอ้ย
I'm going crazy
หมูหวานนะ ชอบหมูหวานทำผมเปิดหน้าดีมาก อาจิมา เฮ้ยใจฮอน ลุโตะมาแล้วลูก I'm going crazy
Roll action ร้องอัตโนมัติ See me make it me make it me call me freaky freaky
น่ารักอะแบบอมยิ้มแบบ จงอู ดีงามพระราม8พระราม9
ชุดน่ารักดี
เออวิเสื้อจงโคยูสวยมากเลย มีโชกานันนะ บริหารคอ <laughs> บ้าจะโซโอ้มีไฟด้วย โซ
I'm going crazy น้องได้เต้นจริงๆฝันที่เป็นจริง
ตอนแรกนึกว่ามีแต่แรปเปอร์ที่ถือไมค์เยดำได้ถือไมค์นะ
โชว์แป๊บเดียวเนาะคิดว่าจะเต็มเพลง
เออไม่เห็นพี่โยชิเลยอะ เออไม่ละ ก็คือตัด hook แรกแล้วก็มาใส่ part สุดท้ายใช่ไหม ซิลลาแกซิลลา
ตัดหลายท่อนอยู่ ท่อนแจฮยอกก็ไม่ได้ร้อง
เออแจฮยอกอาซาฮิอย่างเงี้ย ending ค่ะ จองอู
ซักซัก
bye bye
จบไปแล้วสำหรับ stage แรกของ Going Crazy
เออตอนแรกนึกว่าเต็มเพลงเพราะว่าสาม
ใช่เราดู3 นาทีก็คิดว่าเต็มเพลง
ที่แท้ก็คือ
intro กับ
เออ intro the first step นั่นเองนะจ๊ะ ก็คือก็เสียดาย
ก้าวแรกประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะ
ถือว่า
ก็ถือว่าได้เปิด
เออได้บอกเลย ในรายการ
ไม่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ไงว่า TREASURE เป็นวงแบบ อ๋อ วงนี้ไงที่เราเคยดูอะไรอย่างเงี้ย เออแม่แม่เกาอาจจะแบบเคยได้ยินเพลงนี้แหละ แต่ว่า อ๋อเขาน้องเขา comeback แล้วอะไรอย่างเงี้ย เพลงนี้ก็เป็นแบบเปิดให้คนฟังยิ่งขึ้นเนาะโอเค นอกจาก Going Crazy แล้วเพลงหลักเนาะที่เป็นเพลง title ของอัลบั้มเต็ม ก็คือ My TREASURE ก็ได้ขึ้นใน stage นี้ด้วยนะจ๊ะ
My
เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันกันเลยดีกว่า เป็นกล่องของขวัญ
กล่องของขวัญ
อุ้ย
ก็จะนะเปิดมาเป็นแบบ fairy tale เป็นแบบกล่องเค้กเบาๆขนพับ
stage เป็นแบบ เป็นเค้กอ่ะ
ไม่ใช่อาจจะหวานสุดใน YG แล้วมั้งเนี่ย
ผู้หญิงก็ไม่หวานขนาดนี้
ของแบล็คพิงก็ยังเป็นฟงเป็นไฟเป็นแบบเสาโรมันอยู่นะอะไรอย่างงี้นะ
It's all right
อ๋อ อ๋อเป็นแบบชุดคาร์ดิแกนเป็น ไหมพรม ชอบแบบ เหมือนเป็นลมกลางเวที
อุ้ยชอบท่านี้มากเลยนะ
อ่ะสไตลิสต์อันนี้เป็นของสไตลิสต์เองหรือว่าเป็นของแบรนด์เสื้อ
หน้าสไตลิสต์แหละ
Be alright come on
เฮ้ มาแล้วรับบทนางล็อกสร้อยอย่างพวกเรา
น่ารัก The only one pressure
โอ้เป็นเสือดาว
เหมือนนึกว่าเหมือนเสื้อเหมือนในพินสโตนป่ะ ลูโตะอาจจะเสื้อฝอยๆรับช่วงต่อจากพิลิซ่า
เป็นฝอย
ช่วงปี2016ป่ะเพลง Playing with Fire ที่เป็นฝอยๆ <laughs> เหมือนแห่หน้าจริงๆเลย
บวชแหละ
น้องมาพร้อมกับอุปกรณ์ โยนล่มทิ้งโลก นั่นไงจริงเลย
อุ้ยแต่น้องก็โดดแบบ
โดดพร้อมกันอ่ะ
กระโดดพร้อมกันอ่ะเออ เฮ้
<laughs>
<laughs> รับบทร้องสร้อย
มีเตใจ
อุ้ยอาจารย์อาซาฮีดีมากเลยเปิดหน้าผาก
ชอบหมูหวานทำผมตรงเนี้ย ดีมากเลยเปิดหน้าผาก
เคยบอกว่า <laughs> น้องร้องภาษาไทย
หน้าเสื้อจงอยู่สวย เนยเมื่อกี้
ad-lib ไปอีกลูกไหมให้สูงกว่านี้
ต้องยอม Only one pressure
อยู่ในสตูกับเขาเหรอ
มีส่วนร่วมไง
Only one my treasure กี่ทิปไหมเนี่ย
Pressure เสียงกีทิปแหละ น่ารัก มีเพชรมีที่แบบมี
<laughs> น่ารักจังเลย
เป็นแบบ
จบไปแล้ว
เวทีที่สดใสมาก
เออน่ารักกรุบกริบ
นะจ๊ะ stage Mnet ของ YG ไม่รู้ไม่เคยเห็นสดใสเท่านี้ไม่รู้อาจจะจำไม่ได้แต่มันไม่ ภาพจำ
ไม่ได้เห็นขึ้นนานแล้วเธอ
ก็คือไม่แบบสดใสเท่านี้ไงของ Big Bang ที่ comeback ก็เป็นแบบแบงแบงอย่างเงี้ยใช่ไหมเป็นแบบโรเซอร์ก็เป็นแบบเสาเป็นแท่งเป็นแท่ง5แท่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วก็แบบอะไรเบเบก็เป็นแบบเหมือนเสากรีกโรมันแล้วก็ไปอยู่บนเรือหรืออะไรสักอย่างอ่ะ อันนี้คือแบบสดใส
ธีมน่ารักเป็นธีม
YG Flower Boy ของ YG นั่นเองนะจ๊ะ
เออก็ถือว่าทำ stage ได้ดี สำหรับ M Countdown
ก็รอดูว่าอาทิตย์หน้าน้องจะมี เข้าชิงไหม
ใช่ก็ต้องรอดูน้องแล้วก็ไปร่วมโหวตให้กับน้องๆหน่อยละกันนะจ๊ะช่วงนี้น้องๆแบบขึ้นทั้งขึ้น
แต่ว่า อาจจะ
stage ทั้งรายการนู่นรายการนี้ก็ไปโหวตให้น้องหน่อยละกันก็สำหรับใครที่ติดตามแล้วก็อยากพูดคุยกันก็สามารถไปพูดคุยกับเราได้เนาะทั้งทาง Twitter แล้วก็ YouTube กันเองนั่นเองนะจ๊ะสำหรับวันนี้เราสองคนไปแล้ว ฝาก Stage M Countdown น้องๆกันด้วยนะครับไปดูกันได้เยอะๆนะเดี๋ยวนี้เขานับ
นะจ๊ะ
stage ด้วยนะ นับยอดวิวของ stage ด้วยนะงงมาก
ก็ใช่ใช่
เออ
ก็นับ เก็บเป็นคะแนนนั่นแหละ
เออก็ฝากไปดู
ยอดวิวก็นับเป็นแบบสัปดาห์ไม่ได้นับตั้งแต่ทั้งหมดอะ บางรายการอะ
ใช่นั่นเองก็ฝากไปนี่วันนี้
ก็คือใคร support ส่วนไหนได้ก็คือ
เต็มที่เลย
ฝาก support ส่วนนั้นนะจ๊ะเอาที่ตัวเองไม่เดือดร้อนอาจจะมีแบบติ่งแบบมีความสุขแล้วกันพูดง่ายๆ
ใช่ <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเงินด้วย
<laughs> นะจ๊ะ comeback รัวๆเลย
<laughs> โอเคสำหรับวันนี้พวกเราไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย